อยหลังคาเรือน จริงๆ ถ้าเราสามัคคีกันจริงๆมันดูแลกันไม่ยาก
มีโอท็อปกันตรงนี้
ใช่น่าจะมีแหละเพราะว่าทุกคนน่ะไปอบรมตลอดอยู่แล้ว
ต่อไปจะยิ่งเยอะกว่านี้อีกป้าแตนจะไม่ว่า
เดี๋ยวจะชวนป้าแตนลงโอท็อป
นั่นแหละทำโอท็อป
เสื้อผ้า
ทำอะไรสักอย่างในโอท็อปในหนึ่งตำบลหมู่บ้าน
โอ้วันนี้เมื่อวันก่อนป้าไปไอ้พระธาตุนาดูนใช่ไหมป้าเห็นกระเป๋าป้าถามว่ากระเป๋านี้เขาเขารับมายังไงเขาอะไรยังไงนะกระเป๋าไม่แพงนะเขาบอกว่ากลุ่มแม่บ้านมีคนทำซึ่งเราอาจจะมีโอกาสสนับสนุนกลุ่มแม่บ้านกลุ่มนี้ก็ได้เพราะว่าป้าขอเบอร์โทรเขาไว้แล้ว
ครับ
อาจจะมีกระเป๋าแล้วก็เราจะไปดูกลุ่มที่ว่าถ้าอะไรมันดีขึ้นนะนะเราจะดูกลุ่มแม่บ้านก่อน ว่าที่ไหนที่เขามีแบบอาจจะมีแบบเป็นเสื้อผ้าก็ได้ เป็นกระเป๋าก็ได้ แล้วเราก็ช่วยเหลือเขาอีกทางหนึ่ง
จะได้ลืมตาอาปากได้เนาะบ้านเรา
ใช่ เรารับมาจาก
จนมานานแล้ว
เราเราถ้าเราจะทำอะไรสักเราจะขายของอันนี้เรารับมาจากกลุ่มแม่บ้านเนาะ
ป้าป้าเอาไก่ย่างมาขายเลยป้า
ไก่ย่างมาขายจะทานไหม
มันร้อนมันร้อนทำไม่ทันให้คนอื่นเขาทำ
แขกมาหรือว่าแขกอีกย่างไก่มาขายไก่เลย
ยังไปยังมาไก่ไหม
ทุกอย่างทุกอย่างเลยทุกอย่าง
ก็ไม่แน่ก็ไม่แน่
อยากไก่กระเป๋ากระเตาอย่างเดียว
อยากจะให้
ต้องมีคนมาช่วย
หัวหน้า
ต้องมีคนมาช่วย
กลุ่มแม่บ้าน
ทำคนเดียวป้าทำคนเดียว
กกอกนะป้าแตนนี่จะแต่งตั้งให้เป็นเป็นกลุ่มแม่บ้านบ้านกกอก
ใจ
เออเออเป็นประธานเลยค่ะ
สาไปนะที่ว่ามันจะต้องมีแบบเขาเรียกว่าไอเดียความคิดอะไรขึ้นมาถ้าหลายๆคนช่วยกันคิดนะซึ่งจริงๆก่อนหน้านี้ป้าก็ก่อนที่มันจะเกิดเรื่องพวกนี้ขึ้นมาเนี่ยเราก็คิดกับยูทูบเบอร์นะบางบางทีมอะไรเนี่ยที่คิดว่าเอ้ยมีอะไรต้องทำเป็นกลุ่มเป็นอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ย
จ้ะ ดีแล้วล่ะ
ไม่ต้องขายหรอกป้าเอาเอาอย่างนี้แหละไม่ต้องขายสิ่งที่มีชีวิตเนาะ
นี่ก็
ก็จริงๆอะพื้นที่ปลูกตรงนี้มันก็ไปหมดแล้วใช่ไหม
มันบาป เอา ที่ว่า
เราก็ต้องหาอะไรทำ
สวยๆ เพราะว่าป้าแตนจะได้สวยๆไป
เป็นอาชีพเสริมของเรา
เลย ที่
เดี๋ยวเขาจะหาว่าเรางอมืองอเท้าอีกไม่ได้
อ่าเดี๋ยวจะให้ป้าแตนนำเลย เออ สินค้าจะ
ก็เห็นแล้วแบบ
เอามาลงเลย
คือมันเป็นลายที่ป้าซื้อวันนั้นมันเป็นลายผ้าสกอตลายพื้นบ้านนี่แหละลายผ้าขาวม้าลายอะไรอย่างนี้แต่ว่า ราคาไม่แพงนะคะลายผ้าไทยวันนั้นซื้อมาสองใบนะพี่รัชนีเนาะสองใบเอามาดูก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะไปหาชุดก่อน เห็นว่าชุดผ้าคามเราเลยไปหาที่เป็นที่เป็นกลุ่มแม่บ้านที่เขาเขาทำอยู่แล้ว
ส่งให้เราเนาะราคาส่งนะนะ
ใช่
เดี๋ยวจะมาทำกัน
รอดูว่า
เป็นสินค้าโอท็อปเนาะ
ใช่ค่ะป้าจะดูว่ากลุ่มแม่บ้านกลุ่มไหนที่จะมันจะมีไหมนะถ้า FC แถวสกลนครแถวละแวกใกล้ๆนะมีมีเขาเรียกว่าผลิตภัณฑ์ของกลุ่มแม่บ้านนะ
ครับ
อยากมา
นำเสนอก็ผ่านยูทูบเบอร์มาได้นะคะ ถ้าป้าสนใจป้าจะได้มาไว้ขายของเขาไง
อ่า
เดี๋ยว
ไก่นี่ไม่เอานะ เพราะว่าฆ่าเขานะไก่นะไม่เอา
ไม่เอาค่ะไม่เอาค่ะ
เอาสวยๆนี่สวยๆงามๆมาใส่บ้านกกอก
เอาเป็น เรียกว่าชุดผ้าประจำ
ตระกูลเรา
จังหวัดไม่
จังหวัด
เกี่ยวกับจังหวัดจังหวัด
เออเอาจังหวัดสุรินทร์ไหม
ถ้าป้าถ้าป้าช่วยได้นะคะ ป้าก็จะมาไลฟ์สดขาย
จังหวัดสุรินทร์นะคะ
ก็ได้นะคะ
ได้ได้
ใช่ไหม
ใช่ค่ะย่าขายผ้าไหม
ถ้าไหวใช่ไหมเป็น
มีครับมีด้านบ้านผมก็มี
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเอาเบอร์โทรมาแล้วค่ะแล้วก็
ได้ได้
มีไลน์ด้วย add ไลน์ได้
ได้
อ้าวจะมาแย่งกันทำไมล่ะนะ
แม่ครูป้าแตน
เราก็จะช่วยสนับสนุนสินค้า
รวมกันเนาะ
ในจังหวัดแต่ละจังหวัด
ไม่ต้อง
ก็เราโปรโมท
ช่วยกันโปรโมท
สินค้าจังหวัดนั้นๆ
อันนี้จังหวัดอันนั้นนะคะ
ด้วย
อันนี้จังหวัดอันนี้
อันนี้เราไม่ยอมนะฮะรัชนีกับพี่อ๋อจะเอาหมีมาขายแข่งกับเราเราไม่ยอมนะครับ
อันนี้ โอ้อิสาขึ้นแล้วนะ
จริงๆนะนะจริงๆช่วงนี้เป็นช่วงอะไรนะเขาเรียกว่า
เอ้ยรู้
เขาเรียกว่าช่วงโควิด
จริงรู้จริง
โควิด
โควิดแล้ว
แล้วแบบ
ค้าหลายๆอย่าง
แล้วเราก็บอกว่าหมีไปเอาที่ไหนก็ได้ขอให้มีซอนนะดูดูแกล้งกระดาษ
ไม่ต้องเป็นแบบสินค้าบริษัทนะ
เป็นเป็น เป็นของยาย่าเป็น
ไม่ไม่
ปันชิคเช็คเลยค่ะ
ในกลุ่มแม่บ้านนะคะ
ใช่
เป็นของฝาก
จะได้ช่วยชาวบ้านด้วย
สวยมาก ผ้าไหม
ชาวบ้านก็ได้มีงานทำเรื่อย
บ้านเชียงมรดกโลก กลุ่มแม่บ้านบ้านเชียงมรดกโลก
ๆต้องมาเสนอ
บ้านผมนะ
ป้าก่อนนะคะว่า ป้าดูแล้วป้าถูกใจโอเค
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวอย่างมาให้ดูเดี๋ยวตัวอย่างมาให้ดู
ทำอะไรแม่แม่ช่างพงทำอะไร
อ่าทำผ้าพวกเป็นนี่แหละ
พอหรือว่า
อ๋อนี่แหละเขามีกี่เขามีกี่ทอผ้าของเขา
กลุ่มไหโบราณได้ไหมครับป้าบ้านเชียงไหโบราณบ้านเชียงอะ
เพราะกลุ่มบ้าน
มรดกโลก
บ้านเขาจะมีสำเร็จรูปไปเนาะแต่ทั้งทอทั้งตัดทั้งอะไรพวกนี้มันอยู่ด้วยกันหมดเลยใช่ไหม
ใช่
แต่ต้องไปหาไปหาก่อน แล้วจะมา
รวบรวมกัน
พรีเซนต์ขายเหมือนคนอื่นเขา
เออ
อันนี้แหละทำงาน
เดี๋ยวผมจะเอาไหบ้านเชียงมา
ให้บ้านเชียงมาเลย
มาขาย บ้านเชียงมรดกโลกครับบ้านผมครับ
อันนี้อันนี้ของเขา
มี
ตอนนี้
บ้านเชียงมรดกครับ
คุยคุยของดีแต่ละจังหวัดนะครับเพราะ
ของแต่ละจังหวัดครับ บ้านผมครับ
แล้วก็จะเป็น
มรดกโลกบ้านเชียงครับ
ของหมู่บ้านท่าตูมค่ะ
เป็นกลุ่มหมู่บ้านครับ
ผ้ไหม
อันนี้คน
ว่าอยากจะนำมา
สุรินทร์จ้ะ
ลงที่กกอกครับผม
ถ้าถ้าถ้าพื้นที่ที่เขาวัดใหม่เมื่อกี้เมื่อวานใช่ไหมป้าเห็นภาษาคุยนะเขาวัดใหม่
มันมีกลุ่ม
พื้นที่ตรงนี้มันจะ
หมู่บ้านอยู่
มันจะเกือบเกือบถึงบ้านป้าเลย เพราะฉะนั้นบริเวณบ้านป้าจะเหลือแค่บ้านป้าจะทำอะไรไม่ไม่ได้ได้ไม่มาก นอกจากป้าจะไลฟ์สดขายของนะคะ
อืมขายของ
สู้ๆว่า
จ้า
ใจ
ตอนแรกสองงาน
เดี๋ยวเราจะหาสินค้าให้
เพิ่มขึ้นมา
ขอบคุณป้าแตนมากนะครับ
เมื่อวานเห็นเจ้าหน้าที่พูดว่าตอนแรกเป็นแค่
อย่าลืมนะคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
แต่อันนี้วัดเพิ่มขึ้นมา
กับ นะคะนะคะขออนุญาตลงคลิปนะคะ
ประมาณสามงานแหละ
ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์
ไม่ไม่
ให้ป้าแตนไปกิน
ป้าเอาปลอไว้ก่อนนะ ป้าไลฟ์สดจะขายในช่องป้านะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะกดแชร์ให้ครับป้า
จ้ายินดีค่ะยินดี
ถ้าถ้ากลุ่มแม่บ้าน
มีคน
ต้องขออภัยด้วยนะครับ ไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะครับผมขอโทษด้วยนะครับ
คอด้วยนะ
ทำไมถูกจัง
ถ้าเป็นค
อ่านไม่ทันแล้วตอนนี้อ่านไม่ทันแล้ว
มันขายอยู่แล้ว
อืม
ป้าอาจจะอะไรที่
แตกต่าง
มีหลายอย่างที่แตกต่างเพื่อจะได้ให้คนอื่นเขาขายส่วนของเขาด้วยไงพยายามแตกต่างของป้า จะได้คนอื่นก็ได้ขายอย่างอื่น จะได้ไม่ทับกันจะได้ขายได้ด้วยกันไปด้วยกัน
ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
สวัสดีนะครับพี่สวัสดี
อีกอีกคนหนึ่งได้อย่างหนึ่งคนหนึ่งได้อย่างหนึ่ง
อ่าใครที่ยังไม่กดไลค์นะครับ กดไลค์ให้หน่อยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับผมหน่อยนะครับ
อย่างป้าแตนนี่ก็กระเป๋าก็
นะครับ
ป้าแตนกระเป๋าก็ให้ฝากฝากป้าขายก็ได้ แล้วก็ให้ป้าสาขายก็ได้กระเป๋าน่ะ
ไม่เป็นไรค่ะจริงๆอ่ะที่หนูที่หนูซื้อกระเป๋ามานี่คือหนูจะทำเป็นอาชีพของหนู
เออถูกต้องแล้ว
ก็อย่าลืมอุดหนุนเอ่อ
ครับนะฮะ
สินค้าด้วยนะคะถ้าป้า
ผมมาอ่านคอมเมนต์นะครับ
เอามาจำหน่ายเป็นคนอื่นค่ะ
เมื่อกี้ผมก็
ไม่ใช่ความคิดก่อนนะไม่ใช่
ฟังป้า พูดนะครับเนาะ
ว่าทำเลยนะ
นะฮะ เมื่อกี้อ่านแทนแหละอ่า
อยากได้
นะครับอ่า
กลุ่มในบ้าน
ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ยังไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะฮะ
สินค้า
โอ้โหกดหนึ่งแล้วรัวๆเนี่ยพี่โจทำอะไรเนาะ
ถ้าป้าช่วยได้ป้าก็จะ
นะครับ ทำไมมีคนกดหนึ่งเพียบเลยนะครับอ๋อ
ที่เขามีผลิตภัณฑ์ของเขานะ
ผมตามอ่านไร้น้องนู้นนะครับผมป้าแตนพูดถูกต้องแล้วค่ะเก่งมากค่ะตุ้มตามนะ สวัสดีตุ้มตาม
จ้ะ
กดให้ทุกวันจ้านะครับคุณสวัสดีนะครับ
ก็เลย เรา
เอาที่แบบแพ็คส่งได้นะ
ตามอ่าผมบล็อกแล้วนะครับใครมาป่วน
อันนี้คือบรรยากาศหน้าร้านป้าคำใสเนาะแนวทางนะครับถ้าที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับอ่าหลายคนก็วางแผนกันหนึ่งนั้นก็คือป้าแตนเนาะอาจจะเตรียมสินค้ามาจำหน่ายนะครับ
ไปแล้วนะครับ
ก็กำลังหาอยู่นะครับ
คนที่มาป่วนเนาะผมบล็อก
อาจจะเป็นผลิตภัณฑ์เสื้อผ้า อาจจะเป็นผลิตภัณฑ์กระเป๋านะครับ
เอาคนบ้าออกไปครับ
ที่ ป้าแตนแผนไว้นะครับเอามาจำหน่ายนะครับที่ที่นี่นะฮะ
เป็นอย่างนี้เลยครับจอบพี่โจก็เป็นคนแบบนี้นะครับน่ารักนิสัยดีนะครับ
เป็นความคิด
เป็นเองนะครับอ่าเจ้าใจตรงกันนะ
ถ่ายรูปมาให้ดูนะ
รอดูพี่
ว่าอะไรที่ป้า
นิ พี่นิด
ยูทูบเบอร์หลายคนก็ออกไอเดียนะครับอ่ะให้ป้าแตนว่าเออเอานี้มาขายซะเอานั้นมาขาย
โจกินข้าวย่าง FC ถามนะ
นะครับ
ย่างเลยครับคุณมันดีนะครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคนครับ
เดินนะพี่จะร
กดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับมานาสตอรี่นะครับผมนี่คือบรรยากาศล่าสุดวันนี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
คุณชูก้าอ่าโจ.